ผมให้คำนิยามวงตัวเองว่าผมเป็นตัวโกงยังมีอารมณ์โกรธอยู่อะแต่ก็พร้อมใส่นะ
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่หรอกมันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะเนี่ย
อืม
จนคอนเสิร์ตครั้งนั้นน่ะคือแบบผมมัน เศร้ามากที่จะต้องอยู่บนเวทีแล้วต้องแสดงออกด้วยความสนุกแต่ในใจแม่งรู้แล้วว่านี่คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเพื่อนเราแล้ว
สมัยวงตอนเด็กๆจำได้ปิ๊ดเป็นคนแบบดูทั้งหมดใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ว่าใครจะเล่นตำแหน่งอะไร
ใช่
ปิ๊ดเล่นเบสแต่ว่าก็เป็นคนคุมทั้งวง
ใช่
ตอนทำบอดี้สแลมตอนเริ่มอ่ะที่นะวงเก่าก็มากันการ์ตูนใช่ป่ะแต่พอมีพี่ยอดพี่ชัดมา ปิ๊ดยังเป็นแบบเดิมอยู่เหมือนตอนวงเก่าแปลว่าแบบเป็นคนคุมทั้งหมดภาพรวม
คือเท้าความก่อนเราเป็นคนที่แบบชอบคือหลงใหลในเสียงดนตรีอ่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มทำไอ้ music program ที่เหมือนอุ๋ยทำอ่ะไอ้โปรแกรมเนี้ยคือหลงใหลมาเลยว่าแบบว่าให้กูอยากเป็น
อืม เออคอมพิวเตอร์ อืม
sound engineer อยากทำห้องอัด มันก็เลยมีภาคที่เขาเรียกว่าทำ Data ให้กับวง ทำ Data ทำ
อืม
ที่ไป Playback เป็น Data อีก track นึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบกลายเป็นว่ามาดูแลเรื่อง Data ของวงดูแลเรื่อง ถ้าช่วงแรกช่วงที่ยังไม่ได้แบบมีวิชาอะไรมากก็จะเป็นเรื่องของดูแล Data ก่อน ตอนนั้นก็เป็นวงตูนปิ๊ดเผา3คนบอดี้สแลมช่วงแรกก็ดูแล
อืม
Data มีหน้าที่แบบว่าเฮ้ยทำ Data ทำไงวะ
อืม
ทำไมวงที่แบบวงรุ่นพี่ที่เขาแบบ วงใหญ่ๆที่แบบเฮ้ยทำไมเวลาเขาเล่นสดแล้วมันเหมือนจริงวะ
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่า Data คืออะไรเราก็เริ่มศึกษาว่า
อืม
Data คืออะไรแล้วก็ อ๋อ Data เขาทำอย่างนั้นก็เริ่มไปทำ Data ในห้องอัด
อืม
มี sound engineer มาสอนว่า Data ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นั่นน่ะเป็นวิชาที่อุ๋ยถามว่าวิชาที่แบบเบื้องหลังวิชาแรก
เออ
แล้วก็เริ่มอ๋อ Data ทำอย่างนี้อุปกรณ์ Data มีอุปกรณ์อะไรบ้างซื้ออุปกรณ์เสร็จสายแจ็คสายสัญญาณก็ไม่ซื้อนะคือซื้อมาประกอบเอง ซื้อมานั่งบักกีเองอ่ะ
ฮะ
เพื่อที่ให้รู้ว่าอ๋อขั้วบวกขั้วลบแม่งคืออันนี้เว้ยแล้วก็ให้มัน wiring อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องรู้ขนาดนั้นวะ
โรคจิต
<laughs> อยากทำเองอยากรู้ให้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วจำได้แล้วตอนที่นั่งบัดกีอ่ะตอนนั้นมันยังไม่ได้มีแบบว่า อุปกรณ์หรือแบบห้องส่วนตัวจำได้เลยนั่งบัดกีหน้าทีวีแล้วก็ดูทีวีไปก็บัดกีไปพ่อกับแม่ก็ดูทีวีแล้วพอบัดกีเสร็จก็ต้องเอาไปเสียบที่รูแจ็คทีวีอ่ะแจ็คทีวีมันจะมีแจ็ค
อืม อืม
อ่ะพวก RCA พวกเอาพวกอะไรเงี้ย
เออ เหลืองขาวแดงนี่เป็นสีเออเสียงอืม
ใช่อ่ะ พอยุคนั้นไอ้เครื่องเล่น Data มันยังเป็นเครื่องมินิดิส
เออ
มันจะเป็นรูแจ็คพวกนั้นอยู่
RCA อยู่ใช่
พอทำเสร็จก็ไปเสียบครับทีวีดังแล้วเอาหูไปแนบอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยก็น่าว่างทำเรื่องสายไฟทำเรื่องแบบระบบ แล้วก็คุยกับพี่เว่ที่เป็น sound engineer ว่าเออมันจะต้อง wiring ระบบทั้งหมดอะไรยังไง
อืม
เริ่มจากเล็กๆก่อน แล้วก็นะเริ่มพอเล็กๆเสร็จแล้วพอโตไปแล้วก็ได้ทำงานห้องอัดแล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย
เอาแล้ว เวลาเล่นในวงเวลาทำเพลงกันเวลาอยู่ในวง ปิ๊ดต้องเป็นคนคอยฟังเปล่าว่าเสียงกีตาร์ เสียงกลองเสียงอะไร balance เท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ยปิ๊ดเป็นคน
ๆใช่ ใช่
ดีไซน์หมดเลยเหรอ
คือ ที่อุยถามคือมันดีไซน์เฉพาะเบื้องหลังนะไม่ใช่เบื้องหน้าเบื้องหน้าเรามี sound engineer อยู่แล้ว
อืมอืมอืม ใช่แน่นอนเออ
ใช่แต่ว่าดีไซน์เบื้องหลังคือมิติว่าเท่าที่เราซ้อมดูอ่ะ กับ master อ่ะเราควรจะ
อืม
balance มันยังไงเพราะว่าเรามีมือกีตาร์คนเดียว
อืม อืม
เราไม่ได้มีแบบคีย์บอร์ดทั้งที่ใน master มีอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องอ๋อ ใน master เป็นแบบนี้แล้วพอเราทำ Data เสร็จเราต้อง balance แบบนี้ก็ค่อยๆ balance ไปเรื่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆ
อืม แล้วอย่างเวลาในวงพี่ยอดพี่ชัดมีถกเถียงกันแบบว่าจะเอาแบบนั้นจะเอาแบบนี้แบบเวลาเห็นไม่ตรงกันน่ะใครเป็นคนแบบเออเราตัดสินกันยังไงอ่ะเวลาทำเพลงเพราะวงแตกกันพวกวงดนตรีส่วนใหญ่แตกกันเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่บอดี้อยู่กันมานานมากเลยอ่ะ
อันนี้ต้องให้เกียรติพี่ชัดกับพี่ยอดก่อนเลยคือเขาเป็นคนมีของแบบ มีแบบ
เออเขาเก่งมากใช่ใช่
มี skill อะใช่ แล้วก็ไม่ใช่เราสิทั้งพี่ออฟทั้งตูน
อืม
ทั้งคนที่อยู่เบื้องหลังอะก็ปล่อยเขาเล่นของเขาเต็มที่ก่อนแล้วสุดท้าย
อืม
ใช้วิธีอัดแล้วฟัง ทุกครั้งที่ทำงานเราจะมีการบันทึกไว้ตลอดอ่ะสมมุติทำเพลงกอไก่ขึ้นมาเพลงหนึ่งเนี้ย
อืม
เพลงกอไก่เนี่ยมันจะประกอบด้วย groove กลองยังไงลายกีตาร์ยังไง ทุกคนก็คิดไปเลยแล้วก็อัด แล้วก็ playback ฟัง พอฟังเสร็จเราจะรู้ว่าพี่ชัดอันเนี้ยดีพี่ชัดอันนี้เยอะไปพี่ชัดอันเนี้ยจำได้เปล่าตีอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันพี่ยอดก็เหมือนกันในพี่ยอดอันนี้ดีอันนี้เยอะไปอันนี้ยังน้อยไป
สมมติมันจะมีบางจุดที่มันเห็นไม่ตรงกันเนี่ยเอ๊ะอันนี้ว่าเยอะไปแต่เราว่าพอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราตัดสินกันยังไงอ่ะ
เคย
เออ
อันนี้เป็นแบบเรื่องตลกที่เล่าได้คือแบบ ลายเบสตัวเองอะ
อืม
แล้วก็นั่งเล่นอยู่ไอ้ตูนก็เดินมา ปิดแล้วว่าอันนี้ไม่ค่อย work ว่ะ แล้วก็แบบ นึกในใจนะแต่กูว่า work อะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรแล้วก็แชร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนตามที่ตูนต้องการพอเราเปลี่ยนเสร็จพี่ออฟเดินมาพี่ออฟอันนี้ไม่
อืม
work เล่นอันเก่าสิ work ตูนก็มองหน้าพี่ออฟ <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs>
คือมันต้องแชร์กันทุกอย่างอ่ะเออ
เออแล้วเป็นคนเล่นเป็นคนออกแบบ สุดท้ายใครเป็นคนตัดสินนะว่าแบบไหนที่ จะเอาเพราะแต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
สุดท้ายเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อเหรอ
พี่ออฟใช่
เคยป่ะว่าพี่ออฟเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยแล้วว่าเขาเลือกแล้วแบบเนี้ยแล้วปิ๊ดแบบไม่เห็นด้วยเลยมันขัดใจอ่ะ
ไม่ขัดใจแต่แอบไม่เห็นด้วยเพราะว่าเรา บางทีเราอยากจะโชว์ของเราอยากจะเล่นที่มันแบบ
อืม กูทำได้มากกว่านี้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จับคาเบต อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเราอยากจะใส่เยอะๆอย่างเงี้ยแต่พี่ออฟก็จะให้เหตุผลมาว่าที่ไม่อยากให้ใส่เพราะว่ามันจะไปกวน
อืม อย่างอื่นเครื่องดนตรีอื่น
เออ แล้วพอเราฟังเหตุผลปั๊บ ขอลองดูก่อน วิธีเดิมเล่นและอัดแล้วฟังพอเราเล่นอัดฟังพี่มันกวนจริงเราถึงยอมด้วย
อืม อ๋อ
เหตุผลแล้วก็เรื่องจริง
อืม
เออ
ในวงเวลาเคยทะเลาะกันแรงๆว่าถามจริงแบบเรื่องงานเนี่ย
เคย ทะเลาะแรงสุดนี้แบบว่า เหมือนจะใส่กันเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่ คือรู้ตัวนะว่าจะใส่ โทรหาพี่กบพี่กบบิ๊กแอสครับ พี่กบผมไม่ไหวแล้วผมลงรถแบบผมใส่ตูนแน่พอเราได้คุยกับคนบุคคลที่สามซึ่งเป็น
อืม
พี่กบ
อืม
เป็นผู้ใหญ่กว่าตอนนั้นเหมือนเราได้ระบายไปนิดนึงแล้ว
อืม อืม
แล้วก็พี่กบก็มารับหน้าประตูรถเลยตูนมันก็ลงพอดีก็เป็นการแบบ คุยกันแบบ ยังมีอารมณ์โกรธอยู่อะแต่ก็พร้อมใส่นะ
อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใส่หรอกก็เคลียร์กันก็จับไม้จับมือกันไป
โห
เอออัลบั้ม Believe
เหรอ
ใช่
อัลบั้มแรกๆเลยนะที่กลับมา
ใช่ ใช่
เฮ้ยไม่เคยรู้ว่าโอ้มีมุมนี้เลยเพราะ
ไม่เคยรู้เลยไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ
เออไม่เคยรู้เพราะว่าพุ่งตรงเพราะเห็นภาพอะ
เออ
มันเหมือนกับอีกหลายๆวงที่ทำงานด้วยกันแล้วเวลาชีวิตส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอกก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตนอกจากตอนมาทำเพลงกลับมาทำด้วยกัน
ใช่
ก็เลยไม่เคยเห็นภาพว่าแบบ ปิ๊ดจะไปทะเลาะกับตูนหรือใครในวงแรงๆขนาดนั้นถ้านึกภาพออกน่าจะเป็นพี่ชัดตอนเมา <laughs> อาจจะเป็นไปได้เออนึกไม่ออกเลยว่าจะมีมุมนั้น
เคยทะเลาะกับพี่ชัดด้วยแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะแบบจะใส่กันแต่ทะเลาะแบบคือโกรธโกรธมากช่วงที่พี่ชัดเขาแบบ
เหรอ
ใช้ชีวิตแบบแมนสุดขั้วอย่างเงี้ยการงานมันก็มีนะมี drop ลงมาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเหมือนละทิ้งทุกอย่างเรื่องความรับผิดชอบอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ เออ อืม อืม อืม
ผมให้คำนิยามของตัวเองว่าผมเป็นตัวโกง ตัวโกงที่ไม่เลวอะ แบบ
ยังไงอ่ะ
คือแบบเหมือนเป็นเด็กหลังห้องอ่ะ
อืม
เป็นเด็กหลังห้องที่แบบ คือก็ไม่ได้เลวจัดอะแต่กูก็ยังมีความรับผิดชอบในกลุ่มเพื่อนๆอยู่
ไม่เพราะว่าภาพปิ๊ดอะถ้าตอนเราไม่เคยทำงานด้วยเราไม่รู้แต่เคยปิ๊ดมา
เอ่อ
อุตส่าห์มาเล่นเบสให้มาอัดเพลงให้ตอนนั้นน่ะ
อ่า
เราเห็นเลยว่าแม้กระทั่งเก็บสายไฟอะ ปิ๊ดยังแบบเก็บโคตรเรียบร้อยอะแบบ ดูแลอุปกรณ์ทุกอย่างเนียบมากจนแบบเรางงว่าเฮ้ยจริงๆปิ๊ดเป็นคนอย่างนี้เหรอวะเพราะแบบเห็นแต่อีกมุมนึงไงที่แบบ เออ
อ่า
สัมมาเลเทเมาเฮฮากับเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าโหแม้กระทั่งสายไฟอุปกรณ์เก็บทุกอย่างเนียบมากแล้วก็เป็นคนจัดแจงเป็นคนมีระเบียบอะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วป่ะ
ใช่ครับตั้งแต่เด็กครับ
เป็นคนมีระเบียบอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
ใช่
คือมันขัดกับภาพโทษนะส่วนใหญ่คนจะมองพวกเล่นดนตรีร็อกร็อกเกอร์มันก็เมาเล่นดนตรีแล้วก็ไม่ได้มีระเบียบอะไรแบบนี้แต่ปิ๊ดกลับกลายเป็นว่าเป็นคนมีระเบียบแล้วก็เท่าที่ฟังเหมือนกับเป็นคนถ้าเห็นปัญหาในวงจะเป็นคนลงมาออกเสียงอยากจะจัดการคนอื่นเขาเงียบกันเหรอหรืออะไรครับ
คนอื่นเงียบจริงเงียบจริงแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาเงียบไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะเขาสนใจแหละแต่ว่า
อืม อืม
ไอคนที่โพล่งก่อนคนแรกมักจะเป็นผมเสมอ แล้วโพล่งแบบเสียมารยาทด้วยนะ
<laughs> หรอ
ใช่ผมแม่งเป็นคนโพล่งแบบเสียมารยาททุกที
เพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะล่มจมมันทนไม่ไหวต้องเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเหรอเราเลยพูดออกไป
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ กลายเป็นแบบ คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ผมโพล่งไปอ่ะ
อืม
มันคือกำลังจะเป็นอย่างที่อุ๋ยบอกมันกำลังจะต้องมีปัญหาแล้วมันกำลังจะออกมาอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
อืม อืม อืมแล้วอย่างในชีวิตจริงกับชีวิตส่วนอื่นที่ไม่ใช่งานเนี่ยของปิ๊ดมันทำงานเยอะจนแบบปกติกินเที่ยวกับเพื่อนๆในวงป่ะหรือไม่
ถ้าอยู่ในกรุงเทพจะไม่มีการพี่ชัดไป ปาร์ตี้กันพี่อ้อไปปาร์ตี้กันไม่มีไม่เคยมีเลยแต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดวันไหนที่เล่นเสร็จเร็ว
อืม อืม
หรือช่วงวัยรุ่นที่เราเล่นเสร็จดึก
อืม อืม
เราก็จะปาร์ตี้กันต่อ
อืม ก็เหมือนกันหลายๆวงนะที่แบบมันเจอหน้ากันจนเอียนแล้วอะชีวิตประจำวันถ้าอยู่กรุงเทพวันที่ไม่ได้มีงานคงไม่ได้นัดเจอกันหรอกแบบ
ใช่ ใช่ แยกกันอยู่
<laughs> พอเฮ้อะแบบไม่ต้องเจอกันแล้ว
ใช่
แล้วในชีวิตส่วนตัวปิ๊ดเป็นแบบนี้เหมือนกันแบบเหมือนตอนในวงแบบว่าเราจะเป็นคนออกเสียง ถ้ามีอะไรที่เรารู้สึกไม่โอเคเราจะเป็นคนพูดเป็นคนลงไปจัดการ
ใช่ครับ
เป็นคนแบบนั้น
ใช่ครับใช่
คือเป็นคนชัดเจนจะไม่เงียบๆหรือทนให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือเป็นคนชัดเจนอย่างนั้นจริงๆ
เป็นคนชัดเจนเลย
ใช่แบบ
อืม
อันไหนออกเสียงได้กูออก
ถ้าอย่างนี้ตอนโทษนะขออนุญาตถามตอนที่ยังอยู่กัน3คนน่ะตูนปิ๊ดเผาอ่ะ ตอนที่จะแยกกันน่ะ ตอนนั้นความรู้สึกเอาเรื่องความรู้สึกก่อนถ้าเราไม่ลงดีเทลว่าเพราะอะไรถึงแยกกัน
อ่าฮะ
แต่ความรู้สึกตอนนั้นน่ะ ถ้าปิ๊ดบอกว่าเป็นคนแบบพร้อมพูดพร้อมลงไปจัดการ
อืม
ตอนนั้นน่ะเราลงเป็นคนเริ่มพูดป่ะ
โหผมแทบจะโชกไก่เผาอ่ะ คือ อธิบายคร่าวๆนะครับคือพอบอดี้สแลมเดินทางมา2ชุดอะชุด3ตูนก็คาดหวัง
อืม
การโตของบอดี้สแลมมาก คาดหวังการโตในทั้งในเรื่องของ ความเป็นร็อก
อืม
เพลงมันจะต้องโยโตขึ้นใหญ่ขึ้นเงี้ยเขาก็ คุยกับเขาว่าอยากได้ลายกีตาร์ที่มันแบบคุณพ่อคุณแม่ร็อกอะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ร็อก
โอ้โห
ถ้าได้ฟังใน Believe ก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ
สปีดช่วงอืม อืม
แต่เผาอ่ะเขาก็ไม่ผิดที่เขาไม่ได้สามารถร็อกได้แบบนั้นเพราะว่าเขาก็มีทางสายป๊อปที่เขาเก่งมากๆอยู่
มันก็พาให้บอดี้สแลมมาได้สองอัลบั้มเพราะทางอย่างนั้น
ใช่แต่เราอ่ะเราก็อยากมีอัลบั้ม3 ไงอยากแบบให้มันโตขึ้นอ่ะเราก็ลงไปด่าไอ้ชี้เผาทำไมมึงไม่ฝึกกีตาร์เลยวะทำไมมึงแบบ
พัฒนา อืม
คือลงไปเจ้ากี้เจ้าการด่าเผาแบบให้มันแบบ up ตัวเองขึ้นมาให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยใช้สันดานเดิมแหละ
อืม
ลงไปแบบแทบทะเลาะกับมันทุกอย่างเนี่ย แล้วก็แบบสุดท้าย เผาเขาไม่ได้ใช่สิ่งที่
เราอยาก
ใช่
ให้เขาเป็นเนี่ย
ใช่มันก็เลยต้องมีการแยกกัน
อืม แล้วตอนแยกกันโอ้โหการบอกเลิกกันกับคนที่ทำงานด้วยกันมามัน ค่อนข้างแบบ
ยาก
ลำบากใจว่าตอนนั้น
แล้วผมร้องไห้เลยอะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำได้ไม่มีวันลืมคือ คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของตูนพิษปิดเผา เล่นที่สยาม ทุกคนแม้กระทั่ง FC อ่ะคือเขารู้อยู่แล้วแหละว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้าย
อ๋อคนรู้ด้วยเหรอ
เขารู้มันมีกลิ่นมาตลอดใช่มันมีกลิ่นมาตลอดว่าแบบตูนกับเผางอนกันแล้วก็มีการคือคนที่เป็น
อืม
FC เขาจะรู้เลยว่าสองนี้มันไม่คุยกัน
อืม
แม้กระทั่งบนเวทีอ่ะจะมีอาการที่แบบไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กันบนเวทีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่ว่าปิ๊ดก็เห็นด้วยกับตูนว่าอยากให้เขา พัฒนาแบบให้มันเล่นยากขึ้นอะไรขึ้นแต่ตอนนั้นเราก็ยังคุยกับเขาอะครับ
ใช่ใช่ คุยแต่คุยแบบอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะคุยแบบ
อ่า
คุยด่าไปแบบอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีความอึดอัดมาตลอดแต่ว่า
บี้ให้เขาอืม อืม
มันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะเนี่ย
อืม
จนคอนเสิร์ตครั้งนั้นน่ะคือแบบผมมัน เศร้ามากที่จะต้องอยู่บนเวทีแล้วต้องแสดงออกด้วยความสนุกแต่ในใจแม่งรู้แล้วว่านี่คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเพื่อนเราแล้ว แล้วก็เผาก็เล่นด้วยความแบบนับถอยหลัง
โอ้ฟังคำนี้แล้วมันโหดเนาะ
ใช่ผมแบบจำได้เลยคือมันทุกอย่างมันกัดกันไปหมดเลยในหัว ต้องเล่นด้วยความสุขความมันแต่ในใจก็แบบนับถอยหลัง สุดท้ายมันก็แบบโหเล่นเล่นด้วยน้ำตาจริงๆ แล้วเล่นเสร็จเผาก็แบบมากอดอย่างเงี้ยแบบแบบไปแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยโหแบบร้องไห้เลยอะ
อันเนี้ยเราเคยได้ยินศิลปินหลายคนพูดว่าไม่อยากเล่นผับบาร์เจอคนเมาเจอไม่คนตั้งใจฟังอยากเล่น stadium เป็นหลักอยากเล่นงานใหญ่ๆแล้วจำได้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่บอดี้ธรรมชาติใช่ป่ะที่แบบโหจัดทัวร์แบบ
อ่าอ่า
ยิ่งใหญ่อลังการเลยอ่ะพยายามยกระดับอยากให้เป็นวงร็อกเหมือนที่ต่างประเทศทำกันทัวร์ ทั่วประเทศแล้วก็เล่นตาม stadium ที่ใหญ่ๆเป็นหลัก
ครับ
แต่พอมันไม่ได้เป็นตามเป้าอ่ะต้องไปเลิกกลางทาง
อืม
ตอนนั้นสภาพจิตใจเป็นไงเอาสภาพจิตใจก่อน
สภาพจิตใจตอนนั้นนะคือมีแต่คำถาม
อืม
มีแต่คำถามที่แบบจริงเหรอวะ อุตส่าห์แบบทุกอย่างมันคือการลงทุนหมดเลยการลงทุนลงแรงลงความคิดมันเป็นงานใหญ่มาก
ลงทุนเยอะมากตอนนั้นออกรถใหม่แบบขนอุปกรณ์เวทีแบบเฮ้ยไม่เคยเจอวงไหนทำขนาดเนี้ยอืม
เยอะมาก สุด ใช่ ใช่แล้วมันก็แบบจริงเหรอวะแต่ว่า ด้วยเหตุผลวันนั้นที่เขาบอกว่าทำไมต้องเลิกโอเคมัน
อืม
make sense ว่าทำไมต้องเลิกก็คือเรื่อง ขาดทุนนั่นแหละขาดทุนมันไปต่อไม่ได้
อืม
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะเลิกเนี่ยอันเนี้ย มันเป็นเรื่องของการ สิ่งที่อุ๋ยบอกคือมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในประเทศที่จะยก production แบบเนี้ย ไปทั่วประเทศเลยใช่
ทุกที่อืม
เป็นครั้งแรกของประเทศที่ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นวงผู้จัด คนออกแบบ
ทีม stage เออ
ทั้งแสงสีเสียงเวทีอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่ของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ มีจุดบกพร่อง ทุกฝ่าย
อืม
อย่างวงเนี้ย ก็ไม่ได้แบบว่าเป๊ะ100%เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดไปเจออะไรบนเวทีในการที่แบบว่า เล่นแบบเนี้ย ในแผนมันเจ็ด ทุกทั่วประเทศอ่ะมันเยอะมากอ่ะวงก็แบบยังไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรทางฝ่ายแสงสีเสียงก็แบบมีความบกพร่องในเรื่องของตกหล่นอะไรบ้างนิดหน่อย
อืม เพราะหน้างานแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะอืมระบบไฟระบบทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้ให้
ใช่มันก็ เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนมันทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ได้ประสานกันแบบสมบูรณ์เนี่ย
อ่า แล้ว มันให้อะไรเรากลับมาบ้างกับเรื่องเนี้ย
พูดในส่วนของตัวเองแล้วกันนะในส่วนของผมตอนนั้นนะผมก็ยังทำหน้าที่แบบดูแลหลังบ้าน
อืม อืม
เตรียมตัวเรื่อง ระบบเตรียมตัวเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า มันเหมือนกับมีคนนึงมาบอกให้เราทำแล้วคนนั้นก็หายไปเลย เออแบบหายไปเลยแล้วแบบไม่ได้บอกอะไรเราเลยเราก็เตรียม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 สุดท้าย งานยกเลิกเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้หรือว่าอย่างที่อุยถามอะไรที่มันให้เราบ้างเรารู้สึกว่าการประสานงานสำคัญที่สุดในการทำอะไรที่มันจะใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่ๆอืม
ใช่ จะผิดจะถูกจะจบจะไม่จบ
อืม อืม
ถ้ามีการประสานกันระหว่างการทำงานอ่ะทุกฝ่ายมันจะ
อืม
happy
อืม
อืม
แปลว่าปิ๊ดมองเห็นว่าปัญหาครั้งนั้นหลักๆใหญ่ๆเลยคือเรื่องการประสานงานด้วย
สำหรับผมนะสำหรับปัญหาที่ผมเจอมาครับ
อืมอืม ครับ แล้วล่าสุดที่บอกว่าเห็นทำให้แบบน้องๆรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
อันนั้นอยู่ดีๆทำไมถึงไปเริ่มทำอะครับโปรเจกต์พวกนี้
ก็พอเรา ได้ทำเบื้องหลังได้อยู่กับพี่ออฟโปรดิวเซอร์แล้วก็ได้ดูดวิชาเขามาใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาเก่งเรื่องนี้ทำเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีวิชาที่แบบเฮ้ยพวกนี้มันของดีนี่หว่าแต่บางส่วนอ่ะมันเอามาใช้กับวงไม่ได้ มันเป็นวิชาแบบมันเป็น taste อ่ะมันเป็นรสนิยมด้วย
อืม
บางส่วนที่เราแบบเราชอบแบบเนี้ยเราไปเสนอในวงบอดี้สแลมแล้วอะแต่มันไม่เข้ากับวงเราก็เก็บพวกนี้ไว้ในใจ
อืม
ถ้ามีวันหนึ่งเราได้มีโอกาส produce ให้แบบวงรุ่นใหม่วงน้องๆอะเราจะเอาวิชาหรือเอา taste พวกนี้มาใช้กับวง
อืม
รุ่นใหม่ๆแล้วก็บวกกับว่าพอเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอะมันก็จะมีน้องๆที่เราสนิทด้วย พี่ครับช่วย produce ให้ผมได้ไหมพี่ produce งานบ้างไหมแล้วว่ามาดิได้ เราก็เริ่มแบบ อยากช่วยน้องๆให้เขาสำเร็จ
แล้วเด็กที่อยากร่วมงานด้วยต้องเป็นเด็กแบบไหนที่แบบโหเห็นอย่างนี้แล้วแบบ อยากผลักดันจังเลยอ่ะ
คือ สายตาเขาจะฟ้องเราอะเวลาเขาคุยคือแบบเขาจะมุ่งมั่นมาก
อืม
มุ่งมั่นแล้วเขาจะ มันจะมีสายตาอีกสายตาหนึ่งที่เขาจะรับฟังเราอะ เขาจะรับฟังเราแม้เขาจะมุ่งมั่นแม้เขาจะมีวิชาเยอะแต่เขาจะให้เกียรติเราที่ว่าเขาเห็นเราแบบเราเป็นวงที่แบบมีประสบการณ์เป็นพี่ที่มีประสบการณ์เยอะ อะไรบางอย่างที่เราแนะนำไปอะเขาจะเชื่อแล้วเขาจะทำตามเรา
อืม
แล้วผมมาเป็นโรคจิตนิสัยเดิมผมยังเป็นอยู่พี่อุ๋ยคือผมจะไม่ได้ช่วยแค่เพลง พวกมึงต้องมาซ้อมให้กูดูเลยว่าบุคลิกท่าทางมึงเป็นยังไง จริงๆแบบคือผมไม่สามารถที่จะช่วยเด็กวงหนึ่งได้โดยที่เขาไม่พร้อมในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยอะ
perfectionist ของจริง
สมมติเด็กวงกอไก่เงี้ยเขามาให้ช่วยทำเพลง
อืม
แต่เขา ไอ้เรื่องนี้เรื่องจริงนะแต่เขายืนเล่นกีตาร์หลังค่อมผมก็ไม่ยอม
เฮ้ยบางคนก็จะมองว่าถ้าเพลงมันเพราะแล้วฝีมือเล่นกีตาร์เล่นเบสดีแล้วแล้วเพลงมันออกมาดีด้วยก็น่าจะพอแล้วแต่ปิ๊ดมองว่าไม่พอต้อง perform ด้วย
ไม่พอ ใช่
แค่หลังคอมก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้
ท่าต้องได้อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเขาไป fix ท่าเขาด้วยอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ fix แต่ผมจะมาดูว่าน้องคนนี้บุคลิกบางคนเล่นกีตาร์เหมือนจะหลังค่อมแต่ดูเท่อันนี้ผมก็เอานะ
อ่า
มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ
มี character ใช่ไหม
มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกอะไรพวกนี้มันจะเป็นเสน่ห์ทำให้เขาสำเร็จได้เวลาที่เขาอยู่บนเวที
งั้นแปลว่าถ้าปิ๊ดจะ บอกว่า วงหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้ถ้าวงร็อกอย่างที่ปิ๊ดถนัดนะ อย่างนี้แปลว่าบุคลิกหน้าตาท่าทางการแสดงออก ก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าฝีมือดนตรี
หน้าตาแทบจะไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
แต่บุคลิกกับ perform เนี่ยเอาไปแบบ100 คะแนนเลยสำหรับผมนะใช่
จริงเหรอ อ่า
ใช่
เฮ้ยแปลกมากเลย นะเพราะตอนแรกคิดว่าจะตอบว่าหน้าตามีผล ปีบอกไม่หน้าตาไม่มีผลแต่บุคลิกกลับมีผลมากกว่า
ไม่ ใช่ ใช่
บุคลิกยังไงอะครับบอกได้ไหมครับ
เปรียบเทียบนะพี่อุ๋ยถ้าพี่อุ๋ยแบบอยู่ในระยะไกลจากเวทีอ่ะ
อืม
พี่อุ๋ยไม่เห็นหน้าเขาหรอก
อืม
แต่พี่อุ๋ยสามารถเห็นว่าเฮ้ยนี่มันยืนแค่ยืนก็เท่แล้วอ่ะ
<laughs> แค่ยืนก็เท่แล้ว
ใช่ป่ะ แค่ยืนก็เท่แล้วอ่ะแค่แบบแค่มึงอยู่กับกีตาร์
อืม อ่า
ยืนนิ่งๆมึงก็เท่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
มันแบบเห็นแล้วมันเฮ้ยวงอะไรวะน่าดูอ่ะ
อืม
แล้วมันก็จะ มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบ ค่อยๆหลอมมันแบบเชื่อวงนี้กูต้องกลับไปดู YouTube กูต้องกลับไปเป็น FC ให้ได้อะไรเงี้ย
<laughs> แล้วมุมมองของปิ๊ดเนี่ย กับวงอะมองอนาคตไหมว่าปิ๊ดกับบอดี้สแลม ต่อไปจะเป็นยังไง
ถ้าเอาเลยในเรื่องงานก่อนเรื่องงานอัลบั้ม คุยกันละ5คนก็คือจะเล่นดนตรีต่อไปจนกว่าจะเล่นไม่ไหว
อ่า
เพราะว่ามันเป็นอาชีพหลัก
อืม
ที่เราปักหมุดเลยว่า
อืม
กูก็ทำได้เท่านี้แหละวะสำหรับอาชีพหลักเงี้ย
อืม อืม
อันนี้คือตัวงานนะครับแต่ในส่วนของโชว์ในส่วนของ ภาคแสดงสดอะไรที่ผมเคยเป็นพ่อบ้านอ่ะ ตอนนี้ผมก็ มีน้องคนหนึ่งละชื่อน้องอ๋องมาช่วยซึ่งน้องอ๋องตอนนี้เป็นเฮดหลักเลยแต่ว่า ผมก็จะแบบเหมือนแบบผู้อาวุโสของวงแล้วอะแบบว่ามีอะไรก็ต้องแบบว่า คู่น้องอ๋องไปอะแต่น้องอ๋องก็เก่งกว่าแล้วนะตอนนี้แล้วน้องอ๋องก็จะมาถามว่าแบบเฮ้ยพี่อย่างนี้โอเคไหมอย่างนี้โอเคไหม
อืม อืม
แล้วก็ผมจะเป็นเหมือนแบบ อีกปากกระบอกหนึ่งของวงอะว่าอยู่บนเวทีอะคนเล่นมันรู้สึกแบบนี้ว่าอ๋อง
อืม
แล้วอ๋องอะ อ๋องก็คือ show director อะ แล้ว show director ข้างล่างอะ จะทำยังไงให้แบบมันดีไปทั้งข้างล่างคนดูกับคนเล่น
อืม
ก็จะพัฒนาตรงเนี้ยต่อไปเรื่อยๆให้โชว์ทุกวันเนี้ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าในการทำวงอ่ะเท่าที่ฟังมามันก็มีช่วงอึดอัดเนี่ยที่แบบต้องบอกเลิกกับเพื่อนที่แบบโตด้วยกันมา
ครับ
แล้วก็มีทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆมีทั้งช่วงขึ้นช่วงลงผ่านดราม่ามาเยอะแยะวง บอดี้สแลมเนี่ย
ครับ
กับชื่อรายการนะครับวันนี้ดีที่สุดสำหรับปิ๊ดอะ คำนี้มันทำให้ปิ๊ดรู้สึกยังไงบ้างว่าวันนี้ดีที่สุด
วันนี้ดีที่สุดสำหรับผมคือ ผมผ่านเรื่องอะไรมาเยอะมากมายเยอะแยะมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่บอกตรงๆเลยว่ามันคือเรื่องที่มันสอนตัวเองจากพฤติกรรมตัวเองเนี่ยแหละ จากความที่เป็นคนแบบจู้จี้จุกจิกจากความที่เป็นคนแบบจังหวะนรกโพ่งออกไปแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือมันสอนตัวเองเยอะมากว่า ไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันหนึ่งแล้วมันมีประโยชน์คือมันก็ทำให้เราเป็นเราทุกวันเนี้ยแต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเรารู้จักควบคุมเรื่องพวกนี้บ้าง
อืม ก็คือปิ๊ดจะบอกว่าเห็นว่ามันเป็นทั้งประโยชน์และโทษ
ใช่ครับ
อ่า
คือถ้าเกิดผมไม่เป็นคนบุคลิกแบบนั้น มันก็อาจจะไม่ใช่ผมในวันนี้
เพราะถ้าไม่จู้จี้จุกจิกไม่มีระเบียบมันก็อาจจะไม่พาวงมามีคุณภาพแบบนี้
แต่ก็ย้อนกลับมาที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม detail ลงไปผมเชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์เมื่อไอ้ detail พวกนั้นมันสำเร็จ
อืม แล้วกับคำถามสำหรับวันนี้ดีที่สุดของปิ๊ดปิ๊ดก็จะบอกว่าเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตมันหล่อหลอมเรา
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี
ใช่
มันทำให้เป็นวันนี้เหรอครับ
มันก็ทำให้วันนี้ดีที่สุดสำหรับผมละแต่ผมก็จะเอาเหตุการณ์อะไรพวกนั้นน่ะที่มันเป็นเรื่องจู้จี้จุกจิกเรื่องเยอะไปที่ทำให้คนอื่นรำคาญมาสอนตัวเองว่าแบบต่อไปนี้เราก็ต้องแบบดูแลเรื่องนี้เรื่องพวกนี้ด้วยไม่ใช่แบบว่ากูจะเป็นอย่างเงี้ยกูก็จะอีโก้ของกูอย่างเงี้ยจะเยอะอย่างนี้ตลอดไปไม่ใช่
อืม อืม อืม
เราก็ต้องดูจังหวะด้วยดูแบบ อะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์อร่วยได้ดูอะไรที่มันแบบว่า
อืม
ดีกว่าความใจร้อนได้เราก็จะทำแบบนั้นให้มันดีขึ้น
กว่าจะคิดตรงนี้ได้ว่า
อืม
เราควรจะต้องอารมณ์อร่วยบ้างแล้วเนี่ย
ครับ
นานไหมถามจริง
นาน
นานเลยเหรอ
นานแต่ว่าระดับความนานในแต่ละปีมันจะมี step ของมันนะมันจะมีการโดนอ่ะ มันจะโดนปีเนี้ยกูจะโดนเหตุการณ์เนี้ย วันที่โดนอ่ะ มันจะโกรธเว้ยมันจะแบบ
อืม
เพราะชื่อปิ๊ดเนี่ยแหละมั้งทำให้กูถึงโดนอะไรเงี้ยแต่พอมันผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้มันก็จะตกผลึก
อืม
มันก็จะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิด
เคยด้วยเหรอว่า เคยโกรธเคยเกลียดคนที่เขาว่าเราแต่เวลาผ่านมาแล้ว รู้สึกว่า เอ๊ะมันก็สมเหตุสมผลอันนี้เคย
ใช่เคย ผมจะโชคดีที่ผมคิดได้ทุกครั้งว่าเฮ้ยเออจริงๆกูเยอะไปว่ะ
อืม
เออโชคดีผมโชคดีตรงเนี้ย
เออเออยังมีความยุติธรรมพอที่จะมองว่าเอยเราก็มีส่วนผิดบ้างในบางครั้ง
ใช่ ใช่ ใช่
ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ดีที่สุดของปิ๊ดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ยิ่งดึกฟ้าก็ยิ่งเปิดดวงดาวเด่นชัดเป็นประกายหากแม้ว่ามันงดงามเพียงไหนคนดวงไฟและเสียงเพลงมันไม่อาจทำให้ฉันหวั่นไหว เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอยิ่งดึกฟ้าก็ยิ่งเปิดดวงดาวเด่นชัดเป็นประกายหากแม้ว่ามันงดงามเพียงไหนคนดวงไฟและเสียงเพลงมันไม่อาจทำให้ฉันหวั่นไหว เพราะทั้งหัวใจมันอยู่ที่เธอ มันหมุนตามโลก ตรงนี้ไม่มีค่าไม่มีความหมายใด ในใจดวงนี้มีแค่เธอ